TRAP Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณศักดิ์ศิริภา คุณนับแชท .jpg คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี วี แปด และคุณ How to Fighter มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT By TRAP Channel ครับ วันนี้เราจะมาเปิดนี่ VCP-03 ครับ เราจะเปิดทั้งหมดวันนี้สี่บล็อกเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการช้าเดี๋ยวคลิปแม่งยาวครับ เปิดเลยครับ ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า clan นะ ก็จะมีรอยอนโกออราเคิลนารุแล้วก็นุบะ โดยชุด ซี พี เนี่ยก็จะไม่มีพวก common นะ จะเป็นระดับหัว rare ขึ้นไปนะครับนะอ่ะอันนี้ครับบล็อกแรกครับผมนะ
มันจะมีกิฟต์พิเศษด้วยไหมเนี่ย
gift พิเศษมันจะเป็นการ์ดพิเศษ รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดแถมนะอ่ะ damage ไปเลยก็ได้นะครับ เปิดมาครับ ก็จะมีชุดพิเศษมาให้หนึ่งชุดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีซองให้ แล้วก็มีซองมายี่สิบซอง เดี๋ยวนี้เราค่อยดูทีเดียวแล้วกันเนาะเปิดให้หมดก่อนอ่ะอ่ะคนละสิบซองไปซองทิ้งกันเลย เดี๋ยวใส่ลังกลับบ้านนะเอาคนละคนนะสลับกันใครจะเข้าก็ดูจังหวะด้วยซองแรกครับ อันนี้ของอะไรรอยอนครับออราเคิลเมกัสแล้วก็เป็น วี อาร์ ครับ เป็น วี อาร์ ของอานารุคามินะครับ ก็ วี อาร์ เนี่ยมันจะไม่นูนแล้วนะ มันจะเรียบๆธรรมดาเลยนะครับ
อันนี้ วี อาร์ เหรอ
ใช่ วี อาร์ ดีโทนิกนะ
เนียนนะ
เออ ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
เออ
อ่ะเป็นยังไงอ่ะโชว์กล้องเลย
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะอันนี้เป็นนูบานะครับ
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
ออลาไปตัวเก่งเลยคารามิเนต แล้วก็อันนี้เป็น เอส พี ครับ เป็น เอส พี ของนารุคามินะครับ อ่ะอ่ะมึงเอาไปแกะเลยแล้วกัน เดี๋ยวกูอันนี้เอง อ่ะ จบ
เออ
เออ อ่ะออราเคิลครับ นูบา พี จี จี นูบาครับ เอส พี กรามอครับ เป็นโกพาดินนะ กรามอรอบนี้ออกมาเป็นโกพาดินเลย นูบาครับออราเคิลโกพาดินครับ ตัวนี้ได้ใช้แน่ แล้วก็ของออราเคิลครับ อันนี้ธรรมดาไม่ เอส พี ตัวต่อมาครับ อันนี้รอยรอยอนครับผม นูบา อันนี้นารุคามิครับวอมิเลียน แล้วก็นารุคามิเดสไซครับ แล้วก็ลองต่อมาครับโกพาลาดินเอ่อ พี จี ธรรมดาของนูบะครับ เป็นเฮงเจียเลย นูบะธรรมะเหมือนกัน แล้วก็รอยอลครับ ตัวต่อมาครับ นูบะธรรมะครับ รอยอน รอยอนอีกแล้ว แล้วก็นารุคามิครับเดสไซต่อมาครับโกพาลาดินเอ่อออราเคิลครับ แล้วก็อ่านูบะครับ แล้วก็รอยอลอันนี้จะเป็นรอยอนครับ โกนารุคามิ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าของนารุอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเหมือนตัวเมื่อกี้คล้ายๆตัว เอส พี อ่ากงล้อผีนุบะธรรมะครับ นารุคามิ โกพาลาดิน แล้วก็โกพาลาดิน โอ้มีแค่สอง clan เลย ต่อมาครับ เป็นนูบา นารุคามิ อันนี้เป็นออราเคิลทิ้งแทงครับ แล้วก็รอยอนพาลาดินครับนะอันนี้ออราเคิลเหมือนเดิม นูบารอยอน อาร์ วี อาร์ อาร์ ออราเคิลเออ
เอาละเครื่องเมกัส
<coughs> นารุคามิครับโกแล้วก็เป็น วี อาร์ ครับเป็น ไอโกพาราดินนะครับแล้วก็อันนี้เอาไปที่ออราเคิล ต่อมาครับนูบา นูบา พี จี ของนูอ่านูบะธรรมดา พี จี จี นารุแล้วก็ เอส พี ของ Oracle ครับ ต่อมาเป็นนารุครับแล้วก็นารุ นูบาแล้วก็ เอส พี Royal ต่อมาก็จะเป็นของ Royal ครับ Oracle นูบะแล้วก็ วี อาร์ ของนูนูบะ นูบา โกโก วี อาร์ Royal ครับ วี อาร์ ก็เท่ากับบล็อกหนึ่งได้ครบเลยเนาะทุก clan เลยนะครับ Oracle ครับนูบะ Royal แล้วก็ Oracle ครับ อันนี้จะหมดแล้วนี่เหลือหนึ่งซองใช่ไหม
ซองเดียว
โกครับรอยอนเอ้ยตัวสำคัญเลยของ มุอ่านารุนะครับแล้วก็นูบา ซองสุดท้ายของบล็อกแรกครับนะก็จะเป็น Oracle ครับนูบะแล้วก็อ่าจะเป็น Oracle ทั้งคู่เลยนะครับโอเคบล็อกแรกผ่านไปครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงให้มันดีๆก่อนนะ มาสู่บล็อกที่สองนะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นบล็อกแรกมั้งที่มี triple rare ไอ้ที่มี clan ทั้งหมดห้า clan น่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ออกของภาค V เนาะเพราะปกติมันจะเป็นสี่นะครับไม่ว่าจะ เอ แอล โฟร์ หรือว่า คิว โฟร์ มันจะเป็นสี่ สี่หมด
ที่แปลกๆว่ะไม่มีเลย
แล้วก็ ทำให้ชุดนี้รู้สึกว่ามัน เหมือนของมันเยอะอะ
อืม
อ่ะ นะครับเนี่ยได้นารุนะครับ
นารุ
อ่ะมาเอาไปเลย นะครับ บล็อกแมวกลับบ้านเลยครับทำลายทิ้งไป อ่ะปึ๊บ อ่ะมา ซองแรกครับ รอยอนออราเคิลนูบะแล้วก็ ออราเคิลนะครับซองที่สองนารุนารุรอยอนนารุไอ้เหี้ยนารุเต็ม นะครับซองที่สาม นูบาครับโก แล้วก็นูบะแล้วก็ <coughs> รอยอนครับ ซองที่สี่นูบะนารุรอยอน เอส พี ของนูอานารุครับ ซองที่ห้าครับนารุ นารุ ออร่าแล้วก็ เอส พี ของออร่า ซองที่หกนูบะครับนูบะรอยอนไอนารุนะครับวอมิเลียนแล้วก็ออราเคิล ซองต่อไปนารุครับเหมือนเดิมสองอันมีโกแล้วก็มีนูบาครับตัวใช้ของมัน ซองต่อมาครับเป็น อ่านูบะครับออราเคิลออราเคิลแล้วก็ออราเคิล ต่อมาครับออราเคิลนูบา แล้วก็รอยอนนุนารุ ต่อมาครับนารุ อ่า นารุนารุนารุแล้วก็ วี อาร์ ครับเป็นนูบะ แล้วก็โกครับ นูบาโกแล้วก็ เอส พี ของรอยอน อันนี้รอยอนใช่ไหมเออโก อันนี้อะไรวะ Oracle แล้วก็ เอส พี ครับ Oracle Royal ครับ Oracle แล้วก็เป็นโกกับนารุ ต่อมาครับก็เป็น Oracle เหมือนเดิมนูบาแล้วก็นารุกับโกร ซองต่อมาก็จะเป็นนารุอีกแล้วโกรแล้วก็ นูบะรอยอน ซองต่อมาครับนารุ Oracle Oracle วี อาร์ เป็นรอยอนครับ ต่อมาครับเป็น Oracle นูบะรอยอนแล้วก็ วี อาร์ นารุ ซองต่อมาครับนูบา Oracle นูบาแล้วก็ วี อาร์ Oracle อันนี้ใกล้ซองสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้รอยอนนูบะนูบะแล้วก็ วี อาร์ รออาโก สุดท้ายครับก็จะเป็นนูบะนูบะ พี จี จี ของนารุแล้วก็ ของนูบะนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีการพิเศษอะไรทั้งนั้น โอเคอ่ะอีกสองบล็อกครับ นะ คนไม่มีเล็บก็คือจิกไม่ออก
ใช่กลัวไม่อยู่
อืม damage ครับ damage มันทิ้งนะ ได้ครับได้นารุนะครับอีกชุดหนึ่ง นะ
นะ
เขย่ามา อ่ะสองแรกครับนูบานูบารอยอนแล้วก็ วี อาร์ ออลา สองที่สองครับผม นูบานูบานูบาแล้วก็ วี อาร์ นารุ สองที่สาม นารุโกนารุแล้วก็ วี อาร์ รอยอน สองที่สี่ครับ นารุออลารอยอนแล้วก็ วี อาร์
วี อาร์ มันติดกันแล้วเหรอ
เออสองที่ห้าครับนูบะ นะครับออลาแล้วก็โกแล้วก็ เอส พี ของนูบะครับ ลองต่อไปรอยอนครับนารุ นูบาออลา ลองต่อไปโกนุบะ ออลาแล้วก็รอยอน สองต่อไปครับ เอ่อนูบานารุนารุออลา ออ่าออราเคิลครับออลา ไอนูบานารุครับ เออสองต่อไปรอยอนออลาออลา เอส พี ออราเคิล ลองต่อไปครับนูบะโก นูบะรอยอน ต่อไปเป็นนูบะนารุโกนูบะ ลองต่อไปครับนูบะนูบะ อ่าออราเคิลครับแล้วก็โก ลองต่อมารอยอนนารุอ่านูบะ นารุครับ ลองต่อมาออลา ออลาโกแล้วก็เป็น G R V R ของโก นูบะครับออลา แล้วก็ออลาแล้วก็ เอส พี ของรอยอน ซองต่อมาครับนูบานูบารอยอนแล้วก็ ของรอยอน
แสงทองมาเถอะ
ซองต่อมามัน นูบะ <coughs> นูบะรอยอนเอ้ยได้ของนูบะว่ะ เอส วี อาร์ นะครับนะ โอเคอ่ะอันนี้นารุครับโร นารุแล้วก็ เอส พี ของรอยอนลองสุดท้ายใช่ไหม นะครับก็จะเป็นอ่ารอยอนครับนูบารอยอนแล้วก็นารุคามิอันนี้ได้ เอส พี อาร์ เอส วี อาร์ นะครับของ
มันแทนที่อะไรวะ
นูบะธรรมะไม่แน่ใจว่ากินที่อะไรไปเหมือนกันแต่น่าจะกินที่ triple แหละ ให้รู้สึกก็กินที่ triple นะครับ นะ บล็อกสุดท้ายครับ เออชัวบล็อกสุดท้าย อ่ะได้ครับได้เป็นของโคลินนะครับ อ่ะมา มาครับ บล็อกสุดท้ายแล้วเป็นรอยอนครับนารุ แล้วก็โกแล้วก็ วี อาร์ ครับนูบา ก็จะเป็นนูบาโกโกนารุ นะครับแล้วก็เป็นนูบานารุอ่า อันนี้อะไรวะ
ออราเคิล
ออร์เคิลแล้วก็โก ต่อมาครับนารุนุบาออลารอยอน นารุ อ่า รอยอนนูบะออลา ต่อมานารุครับออลาลอยอานารุโก ต่อมาครับนูบานูบานูบาแล้วก็ วี อาร์ ออราเคิล ต่อมาครับโกนูบารอยอน เอส พี ของนารุครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นออลาออลาโกแล้วก็ เอส พี โกเพิ่งเห็นเรื่องลายกาโมสวยดีเว้ย
เออมันออกมาตั้งแต่บล็อกแรกๆแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ดูไง รอยอน นารุนารุแล้วก็รอยอน อันนี้เป็นโก อ่านารุนูบา ทำไมกูจับแล้วรู้สึกมันมีสามใบวะ มึงมึงมึงดึงออกมาหมดปะเนี่ยทำไมกูรู้สึกมีสามใบ
หมด หมดแล้วเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวนะเออเหลือ
โอ้ยนูบะครับ นะอนุบะรอยอนรอยอน แล้วก็ออลา นูบาครับนูบาแล้วก็นารุแล้วก็รอยอล อันนี้เป็น นูบะ ออลา แล้วก็นารุนารุสองใบเลย ออราเคิล โกแล้วก็รอยอนกับนารุ อันนี้เป็น นารุโกนูบา เอส พี ออลาครับ อันนี้เป็นนารุนารุนูบะแล้วก็ วี อาร์ รอยอน อันนี้เป็น รอยอนโกรอยอนแล้วก็ วี อาร์โก
น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ
เออแล้วก็จะเป็นออลานูบา ออลาแล้วก็ วี อาร์ นะครับสองสุดท้ายเนาะ นะครับรอยอนโกออลาแล้วก็รอยอนนะครับ ก็ได้ทั้งหมดเราได้ เอส วี อาร์ ไปใบเดียวเนาะนะครับ เป็นของ นี้นะครับ เป็นของนุบาธรรมะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆ ก็จากที่ดู rate บางบางบล็อกเนี่ย อย่างบางใบอ่ะมันจะมีแค่ บล็อกละใบนะครับ อย่างนั้นอย่างพวก พี จี จี อย่างเงี้ย หรือว่าพวกนกนกฟีนิกซ์อย่างเงี้ย แน่นอนแหละมันมีบล็อกละใบนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ตามกดติดตามลืมกดกระดิ่งนะครับผมไม่พลาดคลิปต่างๆช่องเรานะครับนะก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ